สัาวเอามาจากซ้อมเต้นนะครับซ้อมบ็อกกิ้งกันแล้วตอนนี้ก็ช่วงเวลากลางวันรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับเป็นข้าวกล่องจาก blue elephant นะครับอเพิ่งออก,กมาจากห้องซ้อมกันเลยอากาศข้างนอกวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกปล,ปล่อย Hi. Goodbye. Hi. Goodbye. Hi. How was your day? Yeah, very good. Very active. Active. Hi. Oh, thank you for all your love. Sure. I love you, South Africa. You so so <laughs> Hi. Sabadika. Sabadika. Hi. Good Hello. Hi, everyone. Hello. Hello. Hi Armenia See you t o n i g h รับอาหารกลางวันหลังจากซ้อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ <Okay. S 1> เริ่ม5โมงเย็น Hi. สำหรับในส่วนของงานถแถลงข่าว w e l ค o m e Ceremony นะครับ xin chào <laughs> Hi Netherlands mabu hi, hai Mà hi, hi Hi everyone Bye. Hi. Bye. See hi See you tonight Hi, see you tonight สวัสดีครับมาเลเซียไฮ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 สิงค์ลังกาไฮเคนบอเดีย ยังรับค่ากล่องกันนะครับไม่ใช่ค่ากล่องธรรมดานะครับจะ Blue Elephant เลยทีเดียว Hi องก k ลา Hi, how are you today? Yeah, yeah. Very good. <laughs> Ready yeah. for tonight? <laughs> yes. Hi, guys. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. Good, you? I'm so happy using it. Using it. Uh, Yes, of yeah. course. Okay. We'll so yeah. be here at 5. At 5. Before 5. <laughs> yeah. You, right? I can't wait to see you, guys. <laughs> see you. <laughs> see you. เข้ากล่องไปทานที่ห้องนะครับบางส่วนยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับซิลังกากับโปรตุเกสโปรตุเกสทิ้งแองกโกลาไปได้แล้วหรอปกติคู่นี้เขาต้องอยู่ด้วยกันนะเพราะว่าผู้ภาษาเดียวกัน อังโกลาผู้ศาษาโปรโต,โโต,ตุเกสตอนนี้ก็มาอยู่คู่กับใครนะมา่อกมองไม่ทนในส่วนกับห้องซ้อมนะครับไฮไฮตบท้ายด้วยอินดี้ไทยแลนด์นะครับและคูเรีย ตอนนี้ยังคงไม่ให้สื่อเข้าไปทําด้านในนะครับก็ยังรออยู่ด้านนอกเหมือนเดิมแต่ช่วงเย็ยนนะครับเมื่อกี้ที่วัดบอกแล้วว่าสามารถมีพื้นที่ให้สื่อยืนได้ลองลุ้นดูครับว่าจะได้ยืนตรงไหน Hi. Hi Spain how are you Fine super fine we have just ended the rehearsals and now we're going to touch get get ready for tonight yeah I can't wait to see you okay of, okay so have good one see you f o r g o t something <laughs> oh you have a change <laughs> i n d o o <laughs> ได้ของเอ่อได้ไก่มานางเป็น vegetarian หรอหรือย,ยังไงกินไก่ไม่ได้ I can't yeah. wait to see you tonight. Yeah. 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 Okay. Yeah. <laughs> okay. <laughs> How was the rehearsal? It was really good. Really good. Oh my god! I'm so excited for the final. We were rehearsing for the final. ายม o เ e e ี่เห็นคุ t e อเคหา o ังนจอยนจอยนจอยนจอ t น o s ยนจอยนจ a ยนจ a ยน o อยนจอยนจอย e n j o นจอยนจอยนจอยน a อยนจอยนจ you. มีคนถายว่าโคลอบียอยู่ไหนนะครับโคลอมเบียแอดก็ไม่เห็นนะครับโคลอมเบีย เมื่อวานวิธีรับสายสะพายก็ไม่มีเนี่ครับโคลอมเบียเห็นในรูปในกองในเพจกองแม่ก็ไม่มีโคลอมเบียคิวบา hi c u บา and คูลัส s a hi Good, how are you? See you again. We're going to get some lunch and then get ready. Coming back like a queen. I can't wait. Yeah, of course. I can't wait to see you guys. Okay. Hi, สวัสดีครับสสวัดีค่ะคืนนี้พร้อมไหมครับค่ำนี้ยันนี้ What เลยนะคะคืนนี้พร้อมไหมครับ Yes, we are ready. อ๋ออยู่แกสเล a d y 100% 100% Live and share on Miss Karen TV. Of course. 안녕하세요ขอบคุณมาดีนะครับผม Enjoy the p a s s o n guys. a y Thank you. See you. น่าจะเป็นสองผุ้สุดท้ายไหมเดินตักสวนกับไปเลยทีเดียว